ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สำหรับสภาวะอากาศภูมิอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม สำหรับแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยเรามีบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับผม ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี จังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสาคร จังหวัดนครปฐม นนทบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ปทุมธานี จังหวัด จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม วันนี้พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากไม่มีนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักก็อยู่แถวบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝั่งตะวันตกนะครับ และก็ภาคตะวันออกส่วนใหญ่ก็เกือบทุกจังหวัดครับ ภาคตะวันออกยกเว้นจังหวัดสระแก้วที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของเรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันออก ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับผม ทั้งนี้เนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนส่งผลทำให้ มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านอ่าวไทยตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะครับผมสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วน อ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่หกนาฬิกาวันนี้จนถึงหกนาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ขอนแก่น และจังหวัดหนองบัวลำพู อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลาง ภาคตะวันออกใต้ กรุงเทพมหานคร ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ สำหรับทางภาคกลางพบว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร และจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับทางภาคตะวันออกนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวน ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สาม สิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอ่าวฝั่งอันดามัน วันนี้คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง จังหวัดพังงา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ แล้วขึ้นมาดูเลื่อนขึ้นมาดูสำหรับกลุ่มสภาพอากาศของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม โดยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครล่วงหน้ากันนะครับ วันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสส่วนวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส สำหรับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พบว่ากรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบ ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับผม ส่วนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนั้น กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์ฝนล่วงหน้าของกรุงเทพมหานครกันครับผม โดยมีการพยากรณ์ปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริเวณกรุงเทพมหานคร คือตั้งแต่ เจ็ด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม จนถึง เจ็ด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พบว่ากรุงเทพมหานคร คาดการณ์ว่าจะมีบริเวณฝนตกหนักถึงหนักมากอยู่ในเขตพระนคร เขตบางรัก ปทุมวัน ป้อมปราบศัตรูพ่าย สัมพันธวงศ์ ธนบุรี บางกอกใหญ่ คลองสาน ตลิ่งชัน บางกอกน้อย ภาษีเจริญ เขตดอนเมือง และเขตบางแคนะครับผม ส่วนบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะเป็นบริเวณที่มีฝนตกปานกลางสำหรับกรุงเทพมหานครใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คาดการณ์ว่าอยู่ในบริเวณเขตดุสิต หนองจอก บางเขน บางกะปิ พระโขนง มีนบุรี ลาดกระบัง ยานนาวา พญาไท ห้วยขวาง บางขุนเทียน เขตหนองแขม ราชบูรณะ บางพลัด เขตดินแดง บึงกุ่ม สาทร บางซื่อ จตุจักร บางคอแหลม ประเวศ เขตคลองเตย เขตสวนหลวง เขตจอมทอง ราชเทวี ลาดพร้าว เขตวัฒนา หลักสี่ สายไหม คันนายาว สะพานสูง วังทองหลาง เขตคลองสามวา เขตบางนา เขตทวีวัฒนา เขตทุ่งครุ และเขตบางบอนนะครับ เรามาสรุปการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดของประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยใช้ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้ครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ส่วนทางภาคกลางนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร และจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออก คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ ใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผม สำหรับทางภาคใต้นั้น คาดการณ์ว่าจะมี สำหรับทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง และจังหวัดพังงานะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ประเทศไทยของเราก็มีปริมาณฝนลดน้อยลงนะครับ พื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกก็อยู่แถวทางภาคกลางตอนล่าง โดยเฉพาะทางฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออก และก็เขตบริเวณกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลนะครับ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศช่วงนี้จะไม่มีช่วงเช้า จะไม่มีการวิเคราะห์โมเดลฝนแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้อง การวิเคราะห์โมเดลฝนจะย้ายไปอยู่ในการพยากรณ์อากาศในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์และทีมงานก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับ สวัสดีครับผม